สวัสดี
เจ๊
ครับเจ๊ด
ค่ะสวัสดีค่ะทุกซ่อง
ดำ
ำ
ทุกซ่อง
คือได้ยิน
มัวแต่ขายของ
สวัสดีครับ
บ่ได้ไปหากัน
เจ๊ดำก็ได้ยินว่าถือคักถือแน่แต่งวดที่ผ่านมาไปร้อยอักเอามาแต่ไส คือบ่บอกพี่น้องเพิ่นแน่
16โอ้ย1 ธันวาบางหนึ่งนี่
ครับ
22เพิ่นส่งมาให้
เจ๊ดำไปได้มาจากไหนครับ
รวยมาเจ๊
โอ้ย22
ก็เจ้าส่งมาให้
รวยมาเจ๊
เนี่ยให้ไปเว้าให้มาเว้าเอา
โอเคค่ะ
นั่นล่ะ
เพิ่นส่งมาให้
เห็นไป
FC บ่
ส่งมาให้เจ๊ดำ
เพิ่น แมน
เจ๊ดำเลยไปอักซื้อเอาผู้เดียว
ไปอักซื้อเอาตั้งแต่งวด
บักสมทั้งหลังนี่ก็แม่น
แมนเบิด
ว่านี่
ข้างหลัง เพิ่นส่งมาให้งวดแรกอ่ะ145 ตรงๆแต่เจ้าของอ่ะบ่เชื่อเพราะว่าเพิ่นเคยส่งมาให้ไอ้ล็อกกุดกล่องอ่ะเพิ่นเคยส่งมาให้มันบ่เข้า
ครับ ครับ
บัดนี้งวดเพิ่นส่งมาให้145มันผัดเข้าเจ้าของบ่ได้ซื้อบ่ได้ปล่อยพร้อมเพราะว่า
ครับ
ญาติมันบ่ถูกก็เลยบ่บอก
ครับ
บ่ซื้อพร้อม
อ่า
งวดนี้1 ธันวาเพิ่นส่งมาให้แค่3ตัว992กับ21 22 23แค่นั้น
เท่านั้น
เท่านั้น ก็เลยไปร้อยได้ 22หน่อยนึง2ใบ
งวดว่างหัน อ่า
<laughs> ขอบคุณบ่เชื่อเพิ่นอะไป
ครับ
เออบัดนี้งวดนี้เพิ่นฟันมาเลยว่ามั่นใจ
งวดที่ 16น่ะ
16นี่
เพิ่นเน้นมาให้ตัวใดครับเจ๊ดำ
ฮะ เน้นมาให้2หางมีแค่4หาง
สี่หางเน้นให้สองหาง
มา4 หางเน้นให้2หาง
ครับ
แต่ว่าต้องรอเบิ่งว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิย้ำตัวใดหนักที่สุดเพราะว่าอีกหางนึงน่ะเพิ่นว่ามันออกแล้ว
ครับ แต่ว่าตัวเลขบ่เปลี่ยน
ตัวเลขบ่เปลี่ยน
เพียงแต่สีเน้น
มีแต่สิเน้น
ครับ
แล้วก็3ตัวนั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวรอก่อน
ครับ
รอว่าคักๆรอเพิ่นจับกันก่อนจับคู่กันนะ
สำหรับแนวทางเพิ่นถือมาจากงวดแล้วครับเจ๊ดำครับ
แนวทางนะ เพิ่นส่งมาให้เจ้าของอะน่ะดูอยู่เด้แต่ว่าบ่ได้ค่อยได้ตามกับบ่ค่อยได้เบิ่ง
บ่เบิ่ง
บ่เบิ่งเพราะว่าเพิ่นเคยส่งมาให้ที่ว่าลงไปหลายๆคลิปแล้วมันบ่ถูกก็เลยแบบว่าแค่เบิ่งมันผ่านนั่นน่ะแต่นับที่เพิ่นส่งมาให้นี่
ครับ
นับก่อน
ครับ
นับ ว่ามัน3-4งวดแล้วบ่ แต่ส่วนมาก
ครับ
ของเพิ่นมันสีลงลาง
โอ้
เออ ของเพิ่นสีลงลางเด้อส่วนมากนะ
ลงตะลุม
เออ
จนนับหลงพี่น้อง
ครับ
คือจนนับหลง
ส่งมาให้หลายอยู่ แต่ว่า ไปละ
เจ๊ดำนี่ไปอาร์ตเอา
ยาวอาดลาด
โอ้แต่ละงวด
<laughs> ยาวอาดลาดนี่ตั้งแต่
ตัก แต่ละงวดนี่เพิ่นส่งมาให้โตครับ
แมนเพิ่นส่งมาตั้งแต่54 แล้วก็05 06เพิ่นส่งมา
ถูกทุกงวดนะเจ๊ดำ
ถือทุกงวดตัวนี้
เออส่งทุกงวด
ทุกงวด
แม่นแต่เจ้าของบ่ได้เบิ่งเพราะว่าเพราะแต่
ค่าทำงาน แม่นบ่
แม่นเรื่องขายของ
ครับค่าขาย
แต่บ่าวไม่ถูกเจ๊ดำถูก
ครับ
ถามว่าเจ๊ดำถูกรู้บ่ บางงวดเป็นงวดก็ได้แต่ว่า โตที่มันถือเจ้าของบ่ค่อยเอาลงช่องเพราะว่ามันบ่ออกถ้าเอาลงปุ๊บมันบ่ออก
อ๋อ
แต่ที่เคยว่าแม่น
จักเป็นหยังเนาะ
เอา
จักเป็นอีหยัง
งวดนี้เดี๋ยวก็รู้
งวดนี้เดี๋ยวก็รู้สีหมูหรือสีจาสีกินพิซซ่าหรือสีได้ปลา
ครับ ครับ
จะหมูหรือ
ทู
แต่ว่า
จ่า
งวดที่ผ่านมาเขารับทรัพย์เต็มๆ
แม่น 22ได้22ถ้าสิเอาลงก็ย้านบ่ถูก
ครับ บ่ลงละบอกพี่น้องเพิ่น
บอกนะงวดนี้บ่
บอกพี่น้องเพิ่นครับ
งวดนี้
บ่ต้องลงละ
เอามาเบิ่งแหน่ข่อยจื่อบ่ได้ นี่นะนี่23 51 52กับ53เนี่ย
สี่คู่สี่หาง
สี่คู่ที่หางได้ตัวที่เพิ่นเน้นมาน่ะ
ครับ
ตัวที่เพิ่นเน้นมาน่ะมันเคยออก มันออกแล้วแต่ว่า
ครับ
FC บางคนก็ว่ามันออกแล้ว แต่มันมีสิทธิ์ที่จะมาอีกรอบได้
มาได้
แม่นบ่ซั่นน่ะเออ
มาล่างก็ได้บางหันมันอยู่บนเนาะ
แต่ แม่น แม่นงวดนี้16ธันวานี่เพิ่นมั่นใจแสนคูณแสนไปเลยเพิ่นว่า
โอ
แส้นคูณแสนไปเลย
แสนคูณแสน
เจ๊ดำ
แม่น
สุดลมช้าง
ถ้าจูงงัวใส่นี่มันน้อยไปตัวนี่
ล่มสร้างเลยเด้องัวบ่มีให้จูงแล้วมีแต่ตูด
อ่า
เนาะเอาสามใส่เลย
อ่า
เหลือแปลงสุดท้ายตูดใส่ซะเถอะเพิ่นว่า
ไปอยู่วัด
ไปอยู่วัด
ไม่อยู่ตลาดดีกว่า
คือ FC ว่าล่ะท่านบ่ถึงไปอยู่วัดโลดได้เจยบ่ต้องบอกเก็บ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่ใดก่อนเจ๊
ของ เพิ่นส่งให้มานั่นตั้งแต่งวด50พุ่นเด้แล้วก็มา60แต่ว่าเจ้าของบ่ค่อยได้ซื้อนำเพิ่นบ่ได้ตามบ่ได้ค่อยเอาลงเพราะว่าหนึ่งมันขึ้นมาทับกับสายปลาเจ้าของ
อุ้ย ค่ะ
ครับ
ก็เลยบ่เอาลงก็เป็นไอ้บ่าวลงไปโหลดจังซี่นะมันก็เลยเป็นหลายอย่างเป็นหลายอย่าง
แต่ว่าเขามาตลอดบัดนี้
เก่าแต่ส่วนมากจะเป็นล่างของเพิ่นน่ะนะ
อืม
เพิ่นพิมพ์มาให้ก็
อันนี้ เพิ่นส่งมาให้ขอร้องให้ซื้อได้เป็นบางงวดเมื่อกี้นี่
ขอร้องให้สู้แสนคูณแสนไปเลยเพิ่นว่าน่ะ
เออ ครับ
สั่งปลาทูมันหน่อยสั่งปลาโลวานเลยเพิ่นว่า เออ
อโลมา
เออสั่งปลา
มาลงมา
ปลาโลว่าน
โลมาบ่
งวดเนี่ย
ปาโลมา
สั่งปลาทูมันหน่อยเพิ่นว่ากินปลาทูมันโตหน่อย
ครับ
ปลาโลมาไปเลยปลาวานไปเลยเพิ่นว่าแสนคูณแสนไปโลด
สั่งปลาว่านไปเลย
แม่นแสนคูณแสนไปเลยว่าซั่น
แสนคนแสน
อ๋อฟังเอาพี่น้อง
เออ แสดงว่าเขาเจ้ามั่นใจ
ลอตเตอรี่อยู่ไสนี่มาเด้อมาเด้อมาขายเจ๊ดำเด้อ
เออ โอ้ยมื้อเช้านี่มาแต่เช้าเอาก้อนนั่นแหล้ว
เมื่อละตัวสั่น
บ่มีได้2ใบ12ล้านเด้อ12ใบก็12ล้านเด้อ
เอาเบิ่งหน้า
ครับ
แม่น
เศรษฐีคนใหม่เด้อพี่น้อง
โอ้ยสวยไป
รู้จักกันอยู่เด้อเจ๊ดำอย่าลืมเด้อ
เด้อ
นัดเบิดสุคนเลย12ล้าน
มื้อนี้ราศีมีนะคักเนาะ
แม่นสวยขึ้นตัว
แม่น
อ่า
บ่ได้ถือกล่องตากแดดคือตะกี้
ว่าสิเว้าอยู่ที่แรกน่ะว่าที่ตัวนี้
เออว่าที่เศรษฐีคนใหม่
แม่น
12ล้าน16ธันวาคมสาธุ
ตัวไหนก่อนครับ
ฮะ
ว่าที่เศรษฐีใหม่ตัวไหมตัวไหน
23 51 52 53ตัวเน้นเด้อ23 52ตัวเน้นเลย
ถ้ามันลงล่างนี่บ่ได้เปลี่ยนดอกเก้ถ้ามันขึ้นบนจังสิได้เป็นเศรษฐี
แม่น เพิ่นว่าสุดนี่ส่วนมากมันจะลงล่างแต่ถ้าผู้ใดทุนหลายก็
ครับ ได้คือเปลี่ยนคือกัน
ได้
บวกแล้วเนาะ
ตูด บวกมันไปเลย แต่ว่าเจ๊ดำคือเอาเบิดทุกตัวที่เว้ามานี่คือเล่นเบิดทุกตัวคือเอาเบิดทุกตัว
มันบ่หลายจักเม็ด
อย่าลืมกลับนำ
มันบ่หลายมันสี่หางหนึ่งบ่
ครับ
เออ
กลับตับแตกเด้อบอกก่อน
แต่ว่ากับการบนกันล่างเนาะ
กันไว้แน่ก็ดีแม่น
ครับ
อันนี้เอามาเว้าสู่ฟังถือบ่ถือก็อย่าด่ากันเด้อ
เป็นแนวทาง
เอามาฝากนำ
แม่น
ถ้าผู้ใดด่าบ่ถือมันบ่เจ็บ
มาฝาก
ผู้ใดด่าบ่ถือ
อ่า
ผู้ใดว่าจังซั่นจังซี่บ่ถือกันแหน่ผู้ขาถือผู้เดียวโลด
เจ๊ดำนำมาฝาก
ถือกน้ำแน่
แม่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมั่นใจเพิ่นว่ามั่นใจแฮง สุดล่มสร้างไปเลยเพิ่นว่าน่ะเพิ่นให้ใส่สุดพร้อมได้สุดล่มสร้าง
ครับ สุดล่มสร้าง
สุดล่มสร้าง
ตายตายตายพี่บ้าวนี่กับเจดำที่เป็นเศรษฐีระบาดนี่ละ
เฮ็ดดีกับข้าวดีล่ะ
ครับ
จังว่ากับฝันดีพร้อม
เฮ้ยฝันมาจากไหน
แม่นฝันดีพร้อมเด้ตั้งแต่ไปซื้อตัวนี้ไปน่ะฝัน ว่าเขาเจ้านั่นเอาแมคโครน่ะมาขุดสาอยู่บ้าน มาขุดสาอยู่บ้านแล้วมีผู้เฒ่าน่ะยืนอยู่ข้างต้นไม้คือจังซองว่าผู้เฒ่าใส่ชุดขาวใส่ชุดขาวหนวดเข้าขาวโพลนเลยเด้มาขุดต้นยางใหญ่3ต้นอยู่ที่บ้านขุดออกก็แล่นออกมาว่าศูนย์ว่าข่อยสิปลูกต้นใหญ่ปานนี้คือจะเอาแมคโครมาขุดออกจังใดเดี๋ยวไป ต้นยางใหญ่2ต้นที่ล้มหันคนโอบอยู่ประมาณ แต่ละต้นน่ะโอบประมาณ10คนโอบนี่ล่ะ
ครับ
โทรเอิ้นผู้ใหญ่บ้านมาคุยกันเดี๋ยวนี้แต่เนาะคนมาเต็มเฮียน นั่นล่ะเอ้าเขาเจ้าสิบ่มาซุมนุมบ้านเฮาอีกบ่ฮึซั่นเนาะ
อืม
นั่นล่ะก็เลยว่าแสดงว่าข้อยฝันดีอยู่
เป็นฝันดีมันมาเจอ
ถือว่าฝันดีเลย
ครับ
คนลังไปบ้าน
เอาขอเบิ่งตัวเลขนะครับเจ๊
คนลังไปบ้านก็ต้องเป็นฟัน
โอ้ หน่อยๆแคนๆบ้านนี้
น้อยๆแข็งๆสุดลมสร้างบ่สร้าง
ชุดล่มสร้างติเจ ตัวเน้นตัวใดก็เจ๊
23 52สุดนี่สุดลมสร้างอันสร้างบ่ล่มกะเจ๊ดำละล่ม
เพิ่นมั่นใจเท่าใดก่อน
โอ้ยแสนคูณแสนพุ่นเพิ่นว่า
ลมสร้างพี่น้อง มั่นใจเป็นแสน
แสนคูณแสน
เป็นแสนพี่น้อง
ก็จำเพิ่นมาเว้าดอก เพิ่นบอกว่าแสนเพิ่นเว้ามาเพิ่นว่ามั่นใจแฮงชุดนี้เพิ่นว่าน่ะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทาง
เพิ่นเว้ามา ครับ
ได้กันเบิดทุกคนไป
เอาขอทั้งนี้สักน้อยนะครับเจ๊เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับสุดลมสร้างล็อกหลุดกอง
อืม
เอาจ้ะ
ล็อกหลุดกอง
ล็อกหลุดกรอบ
ครับ
สุดล่มสร้างบ่สร้างล่มกับเจ๊ดำละไง
หาค่ะ
ครับ
บ่สร้างต่ำแยง
เอา
22
มาที่แล้วเข้า
เอา 22
เอาช็อตเด็ดบันนี้เจ๊
22
ช็อตเด็ดเด็ด
เอา บ่เรียกเด้อเจ๊ดำบ่ยก
บ่เลยบ่ เป็นคือพากันย่านแต่กระดาษกับมือ
บ่มกบ่มักกระดาษ เนาะ
เจ๊ดำว่าสั่นง่ายใส่ง่ายใส่
เอา
เจ๊ สุด